ติดตามชม ท็อปเธียเตอร์ได้ใหม่ วันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ที่นี่ไทยทีวีสีช่อง เก้า จากนี้ไปเสนอรายการข่าวเที่ยงคืนค่ะ
สวัสดีค่ะช่วงนี้มาชมข่าวช่วงสุดท้ายกันนะคะพรรคประชาธิปัตย์มีมติให้คนกลางมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคาดว่าตำแหน่งนี้จะเรียบร้อยในวันพรุ่งนี้ค่ะ ในการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ได้มีมติให้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาจากคนกลางโดยนายบัญญัติบรรทัดฐานรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคจะเป็นผู้ทาบทามบุคคลที่เหมาะสมมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งก็คาดว่าจะเปิดเผยได้ใน สองถึงสาม วันนี้ ส่วนในเรื่องของการจัดสรรบุคคลของพรรคประชาธิปัตย์ลงในตำแหน่งรัฐมนตรีได้มีการเลือกสรรบุคคลไว้หมดแล้วและจะมีสองตำแหน่งที่มาจากบุคคลภายนอก ทางด้านพลตรีสนั่นขจรประสาทเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าพอใจกับตำแหน่งรัฐมนตรีที่ได้รับเพราะว่าเป็นผู้เลือกเองแต่ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ ว่าได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงใดและก็คาดว่านายกรัฐมนตรีจะนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมในวันอังคารนี้ พลตรีสนั่นยังกล่าวถึงการที่ไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยว่าเพื่อไม่ให้การจัดตั้งรัฐมคณะรัฐมนตรีนี้ต้องล่าช้าออกไปนะคะเพราะมิฉะนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีของแต่ละพรรคกันอีกด้วย สำหรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่กำลังมีปัญหาจะเป็นโควต้าของพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคพลังธรรมขณะนี้อยู่ในระหว่างการเจรจาค่ะโดยนายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเมื่อตอนค่ำที่ผ่านมาว่าได้มอบหมายให้พลตรีสนั่นขจรประสาทเลขาธิการพรรคและนายบัญญัติบรรทัดฐานรองหัวหน้าพรรคไปเจรจากับพรรคพลังธรรมซึ่งก็เชื่อว่าคงจะไม่มีปัญหาและจะนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมได้ภายในต้นสัปดาห์หน้า
ก็ประมาณเอาไว้แล้วครับ ต้นสัปดาห์ครับต้นสัปดาห์ครับ ประมาณประมาณเดี๋ยวต้องเรียนให้ทราบอีกทีเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของเรา ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะจะพูดไปได้ก่อนนะต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า
เป็นไปได้ไหมคะว่าถ้าหาก
ไม่เป็นอย่างนั้นครับ <laughs> เอาไว้เอ่อคือยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าถ้าพูดอะไรไปโดยไม่มีอะไรใหม่เนี่ยก็จะเบื่อเปล่าๆเพราะฉะนั้นเอาไว้ เมื่อมีอะไรเพิ่มเติมแล้วผมค่อยเรียนให้ทราบครับ
ยืนยันใช่ไหมคะว่าไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรี
ผมไม่ได้ยืนยันนะแต่ว่ามันมันไม่มีปัญหาถึงขนาดนั้นครับ
ก่อนหน้านี้นายบัญญัติบรรทัดฐานรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้แสดงความเชื่อมั่นว่าการเจรจาตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งตามข้อตกลงเดิมเป็นของพรรคประชาธิปัตย์จะเรียบร้อย
มีการเปลี่ยนแปลงรัฐมนตรีกลาโหมจากคนกลางมาเป็นโควต้าพรรคเพราะฉะนั้นเมื่อเปลี่ยนกลับไปสู่จุดเดิมก็จะกลับไปสู่จุดเดิมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไร
ที่บอกว่าเออทางประชาประชาธิปัตย์นะคะจะเปลี่ยนกลาโหมเป็นที่คุมเศรษฐกิจนี่จะเอากระทรวงไหนคะเริ่ม
เอ่ออ๋อกำกำลังดูกันอยู่กำลังดูกันอยู่ คณะผู้บริหารได้รับมอบอำนาจจากที่ประชุมร่วมเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาพรุ่งนี้ก็
ใจเหรอคะ
พรุ่งนี้ก็เรียบร้อยพรุ่งนี้
ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าในชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีได้ออกจากพรรคประชาธิปัตย์มุ่งหน้ามาที่โรงแรมแลนด์มาร์คและร่วมรับประทานอาหารค่ำกับแกนนำสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้รับมอบหมายให้ไปเจรจากับพรรคพลังธรรมคือนายบัญญัติบรรทัดฐานพลตรีสนั่นขจรประสาทและนายนิพนธ์พร้อมพันธ์แต่ว่าผู้สื่อข่าวไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปทำข่าวในการสนทนาในครั้งนั้นนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าล่าสุดของผลการเจรจาระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคพลังธรรมโดยนายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีซึ่งเดินทางมาร่วมรับประทานอาหารค่ำกับแกนนำของพรรคประชาธิปัตย์ที่โรงแรมแลนด์มาร์คได้เปิดเผยว่าตำแหน่งดังกล่าวได้มีการเจรจากันเรียบร้อยแล้วและพรุ่งนี้จะหาข้อยุติได้
ดูเอาไว้ดูรายชื่อกันแล้วกันนะน้องนะ ครับ
พรรคความหวังใหม่เองเขาก็ยืนยันมาแล้วแน่นอนนะครับว่าพรุ่งนี้เช้าจะ
ครับใช่ครับใช่ครับทราบว่าก่อนก่อนเที่ยงนะฮะ
นะครับแล้วคิดว่ารมวกลาโหมนี่จะสามารถ เอ่อลงตัวเมื่อไหร่ครับผม
ผมไม่ทราบว่าจะ วันพรุ่งนี้เช้าหรือตอนบ่ายนะฮะแต่ว่า มันต้องเสร็จภายในวัน พรุ่งนี้ครับ ครับ
นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้ว่าได้หารือกับบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีที่รับผิดชอบงานด้านนี้แล้วเพื่อให้เตรียมข้อมูลไว้แก้ปัญหา ส่วนทางด้านพลตรีสนั่นขจรประสาทเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นผู้แทนของพรรคที่ไปเจรจากับพรรคพลังธรรมพยายามที่จะไม่เปิดเผยรายละเอียดในการเจรจาแต่ก็บอกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยภายในสองวันนี้
ในส่วนที่
ยังไม่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเลยนะ
เสครับตอนนี้ยังมองกันว่าในโควต้าของรัฐมนตรีช่วยระหว่างประชาธิปัตย์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมอะว่าตอนนี้จะเป็นโควต้าของพรรคประชาธิปัตย์หรือพลังธรรมตอนนี้มันยังหาข้อสรุป
อ๋อประชาธิปัตย์ไม่ไม่ได้เอาแล้วนะฮะ
หมายความว่าเป็นโควต้าของพลังธรรมใช่ไหมครับ
ครับครับครับ นะ คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก นะ
และก่อนหน้านั้นนะคะที่ปรึกษาพรรคพลังธรรมปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลค่ะนาวาอากาศตรีประสงค์สุนทรีที่ปรึกษาพรรคพลังธรรมซึ่งได้จัดงานเลี้ยงผู้สนับสนุนการเลือกตั้งในช่วงเย็นวันนี้ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลรวมทั้งเรื่องที่พลตรีจำลองศรีเมืองประกาศไม่รับตำแหน่งในรัฐบาลของนายชวนหลีกภัย โดยนาวาอากาศตรีประสงค์ให้เหตุผลว่าขณะนี้พรรคพลังธรรมได้มีการส่งรายชื่อบุคคลของพรรคที่จะไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีให้กับพรรคประชาธิปัตย์เรียบร้อยแล้วการออกความเห็นในขณะนี้ถือเป็นเรื่องที่ไม่สุภาพและเสียมารยาททางการเมือง ส่วนทาง ส่วนทางด้านนายมนตรีพงษ์พนิชหัวหน้าพรรคกิจสังคมได้สัมภาษณ์ถึงการไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีของพลตรีจำลองศรีเมืองว่าไม่อยากจะวิจารณ์แต่เชื่อมั่นว่ารัฐบาลชุดนี้มั่นคงแน่และว่าพลตรีจำลองจะรับตำแหน่งหรือไม่เป็นความชอบธรรมส่วนตัว นายมนตรียังได้กล่าวถึงตำแหน่งรัฐมนตรีที่พรรคได้รับว่ามีความพอใจและว่าหากมีการต่อรองการจัดตั้งรัฐบาลก็จะทำไม่ได้ความ คลอนแคลงก็จะเกิดขึ้นและชาวต่างชาติก็จะไม่มาลงทุนในที่สุดค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาชมเหตุการณ์ในประเทศกันต่อค่ะ
เมื่อมีอาการไอ นึกถึงสัญลักษณ์ตรางูเป็นสำคัญ ยาแก้ไอน้ำดำตรางูบรรเทาอาการไอช่วยขับเสมหะทำให้ชุ่มคอยาแก้ไอน้ำดำตรางู
ชื่อดาวมยุรีค่ะ อัลบั้มแรกค่ะ ไม่บอกได้ไหมคะ อุ้ยโทษ อัลบั้มซุปเปอร์เฮง
ก็ให้มันเหลืองเข้าไว้
วางแผงแน่ค่ะกันยายนนี้พร้อมค่ะ
ฉันว่าก็ยังรอดเครื่องจะหมดจะเปลืองก็ให้มันเหลือง
ดาวมยุรีกับงานในอัลบั้มซุปเปอร์เฮงออสการ์ทำออนป้าขายเวลลอยและห้างทองทวีชัยห้าร่วมสนับสนุน
พบกับดาวได้ทุกแผงเทป
สู้สุดใจ เพื่อชัยชนะกระทิงทอง กระทิงทองสัญลักษณ์ของนักสู้
ขยะ ในท่อระบายน้ำและคูคลองทำให้น้ำท่วมขัง เพื่อช่วยกันป้องกันน้ำท่วมในหน้าฝนนี้ กรุงเทพมหานครขอความร่วมมือประชาชน อย่าทิ้งขยะลงคูคลองและท่อระบายน้ำ
เมื่อวันนั้น ผมรู้ว่าทุกคนต้องการอะไร นี่แหละเพลง ฮีโร่มอเตอร์ไซค์
เหตุการณ์ครั้งนี้ดอกไม้พฤษภาซูซูบันทึกไว้หมด
ฉลอง สี่สิบ ปีสยามกลการบิ๊กเอ็มให้โชค สองชั้น โชคชั้นที่หนึ่ง สี่สิบ ล้านบาททันที โต๊ะปิกนิก หนึ่งหมื่น รางวัล โชคชั้นที่สอง นิสสันแวนเน็ต สี่สิบ คัน ซื้อก่อนมีโอกาสก่อนใครหมดเขต สามสิบเอ็ด ตุลาคมศกนี้
ผมไม่แคร์ยกเลิกหรือไม่
นับจากวันนี้จุดยืนของคุณกำลังถูกจับตา
ตื่นตัวอย่างจริงๆเราเป็นพี่เจ้าเลย
มีมติทำมาเสร็จ
การหาเสียง
เรื่อง
เนชั่นสุดสัปดาห์เบื้องลึกทางการเมืองในภาคภาษาไทย
ศรเพชร ศรสุพรรณราชาเพลงลูกทุ่งที่ยืนหยัดมาตลอดอย่างสมศักดิ์ศรีด้วยคุณภาพในการขับร้องที่หาตัวจับยากศรเพชร ศรสุพรรณกับเพลงใหม่ล่าสุดชุดเมียพิเศษมาแปลกแหวกวงการ
รักพี่ได้ไหม
ไม่ได้หรอกพี่
ตำแหน่งเมียนี้ยิ่งใหญ่กว่าใครเมียหลวงก็ย่อยเมียน้อยไม่ใช่
เป็นเมียอะไร
เป็นเมียพิเศษเป็นเมียพิเศษ
และยังมีเพลงเด็ดๆอีกถึงสิบเพลง
สองมือถือแหน
ศรเพชร ศรสุพรรณชุดเมียพิเศษโปรมีเดียมาสร้างและขายเร็วๆนี้
ยังตัดสินใจไม่ได้ครับต้องรอฮะ
ขอสายคุณพงษ์ครับ ทองพิพัฒน์ครับ
เร็วเท่าความคิดระบบเซลลูล่าเก้าร้อยฉับไวไม่ติดขัด
เรียบร้อยแล้ว อืม อยู่ที่ไหนอย่ารู้เลย
ประธานสภาผู้แทนราษฎรคาดว่ารัฐบาลจะสามารถแถลงนโยบายต่อรัฐสภาได้ภายในสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคมนี้นายมรุตบุญนาคประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าการแถลงนโยบายของรัฐบาลจะต้องรอให้คณะรัฐมนตรีร่างนโยบายให้เสร็จก่อนและแจ้งไปยังสภาซึ่งคาดว่าสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคมนี้รัฐบาลจะสามารถแถลงนโยบายต่อสภาได้สำหรับพระราชกำหนดนิรโทษกรรมและพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการตุลาการจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาภายหลังจากที่รัฐบาลแถลงนโยบายแล้วส่วนที่มีข่าวว่ามีการล็อบบี้สสไม่ให้ความเห็นชอบพระราชกำหนดเกี่ยวกับการปรับปรุงโครงสร้างตุลาการนั้นประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าไม่ทราบว่าจะมีหรือไม่ส่วนพระราชกำหนดนิรโทษกรรมหากไม่ผ่านสภาจะสามารถฟ้องร้องผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์พฤษภาธมิฬได้หรือไม่นายมรุตบุญนาคกล่าวว่าน่าจะฟ้องร้องได้ ทางด้านนายปรีชาสุวรรณทัศน์ก็กล่าวว่ารัฐบาลใหม่มีกรรมต้องรับเรื่องตกค้างจากรัฐบาลที่แล้วโดยเฉพาะปัญหากต นายปรีชาสุวรรณทัศน์สสพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติระเบียบราชการตุลาการและพระราชกำหนดนิรโทษกรรมว่าเรื่องนี้ไม่มีผลกระทบต่อรัฐบาลชุดใหม่เพราะว่าไม่ใช่ผู้ริเริ่มแต่ว่าพระราชกำหนดนิรโทษกรรมออกมาในสมัยของพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกรัฐมนตรีถือว่ารัฐบาลมีกรรมสภาก็มีกรรมที่ต้องมารับเรื่องตกค้างจากรัฐบาลที่แล้วมาแทนที่จะได้ทำงานในเรื่องใหม่ๆนายปรีชากล่าวด้วยว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้มอบหมายให้ตนและสสในพรรคอีกสองสามคนไปศึกษาปัญหาตุลาการเพื่อที่จะนำมาชี้แจงให้ทางพรรคทราบก่อนเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ทางด้านนักวิชาการก็กล่าวว่าควรที่จะมีการ